เขาก็ยังไปหาไปเล่นกันในวันหยุด วันหยุดเขาก็ยังอยากไปหาเพื่อนยังไปหาเพื่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ วันเสาร์วันชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝน สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ ชาวเฟซบุ๊กชาวเรียว ก็จะเป็น บ้านจันเจ้าก็บ้านสองชั้นนะคะ คนแก่โบราณโบราณเขาก็จะบอกว่าดินยังร้อนปลูกอากาศเย็นๆสบายยามเช้า ฝนก็เพิ่งจะตกนะคะ เพิ่งจะโปรยดูข้างหน้าก็จะเป็นต้นผักหวานของจันเจ้านะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถ่ายปลายเมื่อวานนี้ก็ตกนะคะ ตอนเย็นๆในช่วงกลาง ทำการปลูกช่วงที่ฝนตกนะคะ ใครที่จะทำการเพาะปลูกชาวเกษตรก็ต้อง ปลูกตอนนี้นะคะ ช่วงเดือนงาน ส่งเฟซบุ๊กไปด้วยนะคะ หางานถ่าย เด็กๆเขาก็ไม่ กลัวน้ำฝนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ วันเสาร์วันชุ่มฉ่ำด้วยนะเขาก็ยังไปหาไปเล่นกันในวันหยุด วันหยุดเขาก็ยังอยากไปหาเพื่อนยังไปหาเพื่อน ก็ข้าวกล้าเราก็คงงาม ได้งอกงามขึ้นแล้ว จากที่ฝนตก ในยามเช้าฝนตกพรำๆ ก็มีภารกิจอยู่นะคะ เราก็จะทำภารกิจซักผ้านะคะ ก็ไม่ได้นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชม จากชั้นบนจากบ้านชั้นสองนะคะ ตรงนั้นเป็นผักหวานนะคะ ก็จะ แตกยอดเขียวชอุ่มได้รับน้ำฝนและสดชื่นกันมากเลย วันนี้ฝนตกแล้วไม่ได้ไปถ่ายงานตรงไหนนะคะ เราก็มาเอาบรรยากาศ ไปแล้วถ้าว่า ทำการปลูกช่วงที่ฝนตกนะคะ ใครที่จะทำการเพาะปลูกชาวเกษตรก็ต้อง ปลูกตอนนี้นะคะ ช่วงเดือน บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยก สี่แยกใกล้บ้านนี่เลยนะคะ ใกล้บ้านอะไรมันก็จะขึ้นเร็วนะคะ แต่ถ้ารอว่าเดือนกันยาตุลาประมาณนั้น มันก็จะดินเย็นแล้วนะคะ ดินน้ำฝน สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซบุ๊กชาวเรียว เย็นก็จะ ไม่ขึ้นเท่าไหร่ปลูกอะไรก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ ไปชมบรรยากาศตรงนี้ ดูข้างหน้าก็จะเป็นต้นผักหวานของจันเจ้านะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถ่ายแล้วก็ถ้าไม่มีงานก็จะ บรรยากาศน่านอนนะคะ บรรยากาศน่านอนด้วยคนที่มีงานนะคะ ไปแล้วถ้าว่า ก็จะเป็น บ้านจันเจ้าก็บ้านสองชั้นนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์นะคะ ก็เหมาะมากเลย เหมาะมากเลยคนที่จะพักผ่อนนะคะ ทั้งวันหยุดทั้งดูข้างหน้าก็จะเป็นต้นผักหวานของจันเจ้านะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถ่ายของจันเจ้าก็จะปลูกต้น มะละกอนะคะฝนตกแบบนี้ จันเจ้าก็เพาะต้นมะละกอไว้อยู่ก็จะฝนตก ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปไหนไม่ได้ฝนตกพรำๆนะคะ วันนี้ ฝนตกพรำๆฝนตก ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปไหนไม่ได้ฝนตกพรำๆนะคะ วันนี้ ฝนตกพรำๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ วันเสาร์วันชุ่มฉ่ำด้วยนะท้องฟ้าก็อึมครึมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ตกจนได้ วันนี้ก็เลยตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำเย็นใจไป ทำภารกิจซักผ้านะคะ ก็ไม่ได้นอน ก็ข้าวกล้าเราก็คงงาม ได้งอกงามขึ้นแล้วจากที่ฝนตก อันนี้ปลายเมื่อวานนี้ก็ตกนะคะ ตอนเย็นๆในช่วงกลาง คนแก่โบราณโบราณเขาก็จะบอกว่าดินยังร้อนปลูกปลายเมื่อวานนี้ก็ตกนะคะ ตอนเย็นๆในช่วงกลาง จากชั้นบนจากบ้านชั้นสองนะคะ ตรงนั้นเป็นผักหวานนะคะ ก็จะ แตกยอดเขียวชอุ่มก็อยู่ทำงานอยู่ที่บ้านได้นะคะ วันนี้นกน้อยมันคงออกจากรังไม่ได้นะคะฝนตก มันคงจะหากินไม่ได้แล้วสำหรับนกน้อยนะคะ ช่วงนี้ ถ้าว่าฝนไม่ตกก็นกก็จะออกหากินก็จะบินออกจากรัง บรรยากาศแช่มชื่นสดใสวันนี้ก็มา หางานส่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะท้องฟ้าก็อึมครึมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ตกจนได้ วันนี้ก็เลยตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำเย็นใจคืนก็ไม่ได้ตกนะคะฝนก็ไม่ได้ตก เพิ่งมาตกเอาตอนสายๆแบบเมื่อวานตอนเย็นๆนะคะ ท้องฟ้าก็อึมครึมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ตกจนได้ วันนี้ก็เลยตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำเย็นใจดูข้างหน้าก็จะเป็นต้นผักหวานของจันเจ้านะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถ่ายให้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ เย็นก็จะ ไม่ขึ้นเท่าไหร่ปลูกอะไรก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ ไปชมบรรยากาศตรงนี้ บรรยากาศแช่มชื่นสดใสวันนี้ก็มา หางานส่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแล้วถ้าว่า ก็ถ้าไม่มีงานก็จะ บรรยากาศน่านอนนะคะ บรรยากาศน่านอนด้วยคนที่มีงานนะคะปลายเมื่อวานนี้ก็ตกนะคะ ตอนเย็นๆ ในช่วงกลางเดือน พฤษภาเมษาพฤษภาก็จะทำให้ พืชพันธุ์อะไรก็จะงอกงามดี เพราะดินยังร้อนอยู่นะคะสำหรับ ก็ข้าวกล้าเราก็คงงาม ได้งอกงามขึ้นแล้ว จากที่ฝนตก ในคืนก็ไม่ได้ตกนะคะ ฝนก็ไม่ได้ตก เพิ่งมาตกเอาตอนสายๆแบบเมื่อวานตอนเย็นๆนะคะ ของจันเจ้าก็จะปลูกต้น มะละกอนะคะฝนตกแบบนี้ จันเจ้าก็เพาะต้นมะละกอไว้อยู่ก็จะเขาก็ยังไปหาไปเล่นกันในวันหยุด วันหยุดเขาก็ยังอยากไปหาเพื่อนยังไปหาเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ท้องฟ้าก็อึมครึมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ตกจนได้ วันนี้ก็เลยตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำเย็นใจยามเช้าฝนตกพรำๆ ก็มีภารกิจอยู่นะคะ เราก็จะ ทำการปลูกช่วงที่ฝนตกนะคะ ใครที่จะทำการเพาะปลูกชาวเกษตรก็ต้อง ปลูกตอนนี้นะคะ ช่วงเดือน พาเพื่อนๆมาดูมุมนี้ มาดูมุมนี้แล้วก็จะเปิดหน้าต่างก่อน เย็นก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่ ปลูกอะไรก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ ไปชมบรรยากาศตรงนี้ คนที่มีงานจาก Facebook จากบริษัท Facebook ก็เป็นผลดีมากๆแล้วค่ะ เพราะว่าเราเกินพฤษภา เมษาพฤษภาก็จะทำให้พืชพันธุ์อะไรก็จะงอกงามดี เพราะดินยังร้อนอยู่นะคะ สำหรับเย็นก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่ ปลูกอะไรก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ ไปชมบรรยากาศตรงนี้ จะหากินไม่ได้แล้วสำหรับนกน้อยนะคะ ช่วงนี้ถ้าว่าฝนไม่ตกก็นกก็จะออกหากิน ก็จะบินออกจากรัง ทำ